อีสานใต้ story นะคะ วันนี้พามารับชมบ้านเก่าแก่บ้านโบราณ อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เบิ่งว่าเพิ่นยังทำความสะอาดรักษาบริเวณรอบ ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะบ่มั่นใจว่ากล้วยนี่แม่นกล้วยโบราณบ่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยตานี มีย่านางด้วย เดี๋ยวมาดูเสากระทู้นะคะ เสากระทู้นี่เบิ่งบ่ออกว่าไม้อิหยังก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะนี่ เสารั้วไม้โบราณก็ยังกองไว้ จักรยานโบราณก็ยังจอดอยู่นะคะ ยี่ห้อหยังน้อนี่จักรยานโบราณเนี่ย S S อิหยังนี่เบิ่งบ่ออก <laughs> โอ่งใส่น้ำตามังกร <laughs> มีไหนะคะ ไห มีโอ่งไปเบิ่งลายโอ่งกับลายไหว่ามันเป็นแบบใดนะคะ อันนี้เป็นลายโอ่งลายโอ่งน้ำโบราณนะคะนี่ข้อยก็เบิ่งบ่ออกว่าลายอิหยังแต่โอ่งก็เป็นโอ่งมังกรนะคะ มาเบิ่งไห เบิ่งลายไหนะคะ นี่ลายไห ลายตุ่มตาเพิ่นบอกว่าสมัยแต่กี้มันมีคอกงัวคอกควายอยู่ใต้ถุนนะคะ อันนี้มันนี่อีกหลังหนึ่งแล้วก็ทางในนั่นอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวสิย่างไปด้านหลังเบิ่งบ่ออกว่าไม้อิหยังนะคะ เสาเดี๋ยวจะดูเดินไปด้านหลังเด้อโอ้ยังมีช้อนเขียวๆอยู่นะ <laughs> ช้อนแต่กี้ใส่ช้อนเขียวนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังสิเป็นระแนงแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นครัวถ้าระแนงแบบนี้คือเป็นครัวนะคะ ตรงนี้สิเป็นครัว ตรงนั้นสิเป็นห้องนอน และน่าจะไม่ได้ใช้ตะปู น่าสิบ่มีตะปูนะคะ น่าสิบ่ได้ใช้ตะปูเนี่ย เบิ่งว่าเนี่ย เนี่ยการเข้าลิ่มจั่งซี้นะคะ นี่ ตาเพิ่นได้ใช้ตะปูบ่นี่ตา ตาได้ใช้ตะปูไหม โอ้ ใต้ถุนมันทรุดลงแล้วนะคะ เพราะว่ามันเก่า นี่ทรงจั่ว สาดก็ยังเป็นอันนี้อยู่นะคะ สาดเป็นสาดโบราณนะคะ สาดปูเนี่ย เป็นสาดโบราณเนี่ย จั่งซี้ เอิ้นสาดอิหยังข้อยก็จำบ่ได้นะคะ ใต้พื้นใต้ถุน